ล่าสุดนะครับกำลังกลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักครับทุกคนสำหรับเทศกาลเที่ยวพิมายประจำปี 2568 นะครับที่ได้ประกาศยกเลิกไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับทุกคนของประชาชนทั้งชาวพิมายเองและประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับหลังรัฐบาลออกมาประกาศกับทุกคนว่าการจัดงานเนี่ยสามารถดำเนินการได้แต่ให้คำนึงถึงความเหมาะสมนั่นเองครับเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนงานเทศกาลเที่ยวเมืองพิมายถึงได้มีการยกเลิกนะครับข่าวสดได้มีการลงข่าวเอาไว้แบบนี้นะครับผู้จัดคอนเสิร์ตเทศกาลเที่ยวพิมาย 2568 โอดนะครับโดนยกเลิกงานสูญเงินกว่า 2 ล้านบาทขอโทษร้านค้าที่ลงทุนซื้อของเตรียมขายและทีมงานกว่า 120 ชีวิตนะครับเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ทีมผู้จัดคอนเสิร์ตเทศกาลเที่ยวพิมายประจำปี 2568 นะครับได้โพสต์แจ้งผ่าน Facebook ประกาศว่ายกเลิกการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตเนื่องจากที่ประชุมคณะกรรมการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองพิมายมีมตินะครับไม่ให้เอกชนจัดงานคอนเสิร์ตทางผู้จัดเนี่ยพยายามปรับรูปแบบการจัดงานให้เหมาะสมกับช่วงไว้อาลัยตามที่ครม.ประกาศนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอคณะกรรมการเห็นใจได้นะครับทางทีมงานได้ขอโทษร้านค้าที่ลงซื้อของเตรียมอุปกรณ์ขายเอาไว้กลุ่มโรงแรมหรือว่าที่พักนะครับที่โดนยกเลิกนักท่องเที่ยวนะครับที่ตั้งใจมาดูศิลปินพนักงานมากกว่า
ให้
120 ชีวิตนะครับเราเคารพนะครับมติประชุมและขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจปีหน้าเจอกันใหม่ครับทั้งนี้ทีมผู้จัดคอนเสิร์ตนะครับได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวไว้ว่าคณะกรรมการบอกว่าคิดซะว่าซื้อหวยผิดใครจะบ้าซื้อหวยตัวละ2 ล้านนะครับนี่คือข้อความกับทุกคนที่ทางด้านทีมผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับโดยทีมผู้จัดคอนเสิร์ตจะทยอยโอนเงินคืนสำหรับผู้ที่ชำระนะครับค่าจองโต๊ะดูคอนเสิร์ตไว้อีกด้วยนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความที่ข่าวสดเนี่ยได้มีการลงเอาไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเทศกาลเที่ยวพิมายครับก็ได้มีการโพสต์นะครับเชิญชวนให้กับแฟนๆเนี่ยไปร่วมงานกันอย่างล้นหลามนะครับเพราะว่ามีศิลปินเนี่ยมาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคุณใหม่พัชรีนะครับคุณลำไยไหทองคำพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับรวมถึงศิลปินอีกเยอะแยะมากมายครับทุกคนมีหลายแนวมากๆที่มาร่วมในงานนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่มากๆครับทุกคนแต่ก็มาถูกยกเลิกซะอย่างนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าในช่วงนี้นะครับประสบนิกรชาวไทยเนี่ยต่างก็โศกเศร้าอาลัยครับทุกคนเมื่อสำนักพระราชวังครับได้ออกแถลงการแจ้งข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยครับสิริพระชนพรรษาปีที่ 93 นะครับทำให้รัฐบาลเนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับทุกคนให้ การคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับหรือว่าขอความร่วมมือนะครับให้ลดหรือว่างดนะครับแต่ไม่ได้มีคำสั่งให้ห้ามจัดโดยเด็ดขาดแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ให้พิจารณาตามความเหมาะสมนั่นเองครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็เอาข้อนี้เลยครับไปแสดงความคิดเห็นในงานนี้ที่ถูกยกเลิกไปนะครับซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลเนี่ยย้ำนะครับว่าไม่ได้สั่งห้ามให้จัดงานโดยเด็ดขาดนะครับแต่ขอให้พิจารณาตามความเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับทุกคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะในเรื่องของการโชว์การแสดงรูปแบบงานอะไรต่างๆครับทุกคนคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็อาจจะสวมเป็นชุดสีขาวดำนะครับแล้วก็การจุดพลุเนี่ยก็อาจจะต้องงดนะครับแต่สำหรับงานคอนเสิร์ตเนี่ยสามารถจัดได้ตามปกติแต่ก่อนที่จะทำการแสดงอาจจะมีการยืนสงบนิ่งนะครับหรือว่าสวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมนั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่นะครับชาวคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะทำได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับทุกคนเมื่อทางด้านประชุมแล้วก็ลงมติกันแล้วว่าไม่สามารถทำการแสดงได้หรือว่าไม่สามารถจัดงานได้นะครับทางเทศบาลเที่ยวพิมายเนี่ยก็ต้องยอมรับไปนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทีมงานทุกคนได้แล้วกันนะครับอย่างที่ทุกคนทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าในช่วงนี้นะครับก็จะมีหลายคอนเสิร์ตครับที่สามารถจัดได้หรือว่าหลายพื้นที่นะครับที่ให้อนุญาตในการจัดงานต่างๆแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดงานเท่านั้นนะครับเนาะก็ต้องขอชื่นชมครับสำหรับบางพื้นที่ที่จัดงานได้แล้วก็อนุโลมครับทุกคนให้กับชาวคอนเสิร์ตหรือว่าคนบันเทิงเนี่ยสามารถแสดงได้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับทางด้านคนบันเทิงเองก็จะได้มีเงินเนาะเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเองนะครับทุกคน
ทีนี้
เราไปดู feedback ต่างๆในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่งานคอนเสิร์ตนะครับเทศกาลเที่ยวพิมายเนี่ยที่ได้มีการยกเลิกไปเราเห็นว่ามีหลายคอนเสิร์ตมากๆที่ถูกยกเลิกไปเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวงศิลปินภูไทยครับทุกคนในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยในช่วงต้นเดือนเนาะเราเห็นทางด้านพ่อวีออกมาประกาศเช่นเดียวกันครับว่าทางด้านผู้จัดเนี่ยมีการยกเลิกออกไปเพื่อเป็นการถวายความอาลัยนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโตเกียวมิวสิกรวมถึงระเบียบวาทศิลป์นะครับหลายต่อหลายวงครับที่ตอนนี้ก็มีการออกมาประกาศยกเลิกแล้วทุกคนเนื่องด้วยว่าผู้จัดเนี่ยและด้วยพื้นที่ด้วยนะครับที่เขามีการลงมติกันว่าไม่เหมาะสมในการจัดงานเนี่ยอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับอย่างเช่นงานของโตเกียวมิวสิกครับทุกคนในวันที่ 28 ตุลาคมนะครับงานยกเลิกที่สนามกีฬาเทศบาลสังขะนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ถูกยกเลิกกันไปครับรวมถึงงานวันที่ 27 ตุลาคมของระเบียบวัฒนศิลป์นะครับก็มีการงดจัดครับทุกคนแล้วก็ย้ายไปวันที่ 3 ธันวาคม 2568 นั่นเองครับแล้วก็ศิลปินภูไทยครับก็ได้มีการเลื่อนการจัดงานแบบไม่มีกำหนดนะครับตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เลยทีเดียวครับทุกคนวันที่ 5 เนี่ยแสดงอยู่ที่ดอนยานนาวานะครับเขตสาทรเนาะถนนเจริญกรุงกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่
วัด
6 เนี่ยแสดงอยู่ที่ 3 แยกพระประแดงอาเขตนะครับวันที่ 7 พัทยานะครับสาย 3 แล้วก็วันที่ 8 ตลาดทรัพย์รุ่งอรุณนั่นเองครับทุกคนจังหวัดชลบุรีครับก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อวี ศิลปินภูไทของเราด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าช่วงนี้นะครับลุ้นวันต่อวันเลยครับทุกคนสำหรับอาชีพศิลปินเนาะก็เห็นใจมากๆเลยทีเดียวนะครับและยิ่งมีข่าวยกเลิกงานแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตกใจเช่นเดียวกันครับทุกคนเพราะว่าแต่ละงานนี่คือแบบโอ้โหงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนะก็ตอนนี้นะครับทุกคนทางด้านรัฐบาลเองนะก็บอกว่าสามารถจัดงานลอยกระทงได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆด้วยเนาะทุกคนว่าจะมีการจัดงานหรือเปล่าหรือว่าจะยกเลิกนะครับทุกคนเพื่อแสดงความอาลัยต่างๆอันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าลุ้นวันต่อวันจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจครับไปให้คนบันเทิงกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับเนาะอย่างล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นทางด้านเกรียงไกรอีสานศิลป์เนาะทุกคนที่เดือนนี้เดือนตุลาคมเนี่ยครับทุกคนก็คือยกเลิกกันแบบโอ้โหยกเลิกกันทั้งเดือนเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับเดือนนี้นะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับทุกคนอ่ะคนพี่มายครับก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันก็แล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนอาจจะได้ชมในปีหน้าหรือเปล่าหรือว่ายังไงพอเป็นข่าวแบบนี้แล้วครับทางด้าน ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมีความพิจารณาเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับจากคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ